ตัวนี้เป็น เอ็น พี สามร้อย นะ เป็น cab ตัวยกสูงตกแต่งพิเศษนะ ตัวนี้ได้เครื่อง สองจุดห้า แล้วนะ และเป็นตัวท็อปของรุ่นด้วยนะครับ คือใช้งานที่กรุงเทพไม่ค่อยมีดินแดงนะครับ สภาพรถผมกล้าพูดเลยนะ ตัวเนี้ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีไขแม้แต่จุดเดียว วันนี้ผมมีรถดีๆนะ มาแนะนำคันนี้เลยนะ ตัวนี้เป็น Nissan navara นะ เอ็น พี สามร้อย แต่บอกก่อนนะ บางคนก็งงคือสถานที่เราเนี่ยคือเราอยู่ที่ Nissan มุกดาหารเลยนะครับ แต่นี่คือเป็นรถมือสองที่เข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าใช้งานอยู่ที่กรุงเทพและลูกค้ามาเปลี่ยนรถกับเราเองนะครับ ตัวเนี้ยบอกเลยมีดีอะไรนะ ตัวเนี้ยเป็น เอ็น พี สามร้อย นะ เป็น cab ตัวยกสูงตกแต่งพิเศษนะ ตัวเนี้ยได้เครื่อง สองจุดห้า แล้วนะ และเป็นตัวท็อปของรุ่นด้วยนะครับ เกียร์ manual ปี สองพันสิบเก้า ไมล์หลักหมื่นนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ได้อะไรมั่ง มาดูกันนะฮะ ตัวเนี้ยดูข้างหน้าด้านหน้าก่อนเห็นไหมขอบไฟปี สิบเก้า ตัวเนี้ยได้เป็นตัวอ่า Lightning แล้วเห็นไหมมีโปรเจคเตอร์แล้วตัวนี้ แต่ต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่าคันเนี้ยยังไม่ได้ล้างนะ มันจะเลอะเทอะอย่างนี้หมดเลยนะฮะ ลูกค้าใช้งานกรุงเทพเรารู้อยู่แล้วว่าคือใช้งานที่กรุงเทพไม่ค่อยมีดินแดงนะครับ สภาพรถผมกล้าพูดเลยนะ ตัวเนี้ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวป่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อนะครับ ชุดแต่งมาแบบนี้เลยดุดันลูกค้าออกไปใช้งานปุ๊บดุๆเลยนะ คันเนี้ยผมมีโปรให้นะ ตอนนี้ตั้งหน้าร้านอยู่ สี่แสนห้าหมื่น นะ เดี๋ยวท้ายคลิปมีโปรให้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว Limited Edition นะ เห็นไหมจะมีซุ้มล้อมาให้นะครับ ในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับ และที่สำคัญตัว Navara ของเรานะสำหรับตัว Black Edition ล้อแม็กแม้กระทั่งล้ออะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้ด้วย ในส่วนของเครื่องตัวนี้ผมบอกกันนะ สองจุดห้า ถึงเป็นเครื่องบล็อกเก่า แต่ให้กำลังขับถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ประหยัดน้ำมันและแรงด้วยนะครับ มาในส่วนของด้านข้างนะ ตัวนี้ตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับทำให้ดูลุคสปอร์ตนะครับ ส่วนกระไดอันนี้เป็นกระไดของศูนย์นะ ไม่ได้ติดเพิ่มมานะครับ แต่ตัวเนี้ย roll bar นะครับ ของเดิมจะไม่มีนะ ของเดิมจะมี อันนี้ลูกค้าติดมาเพิ่มให้ ก็เป็น option เสริมไป มาดูข้างในกัน ใหม่ขนาดไหน ผมบอกเลยคันนี้โคตรใหม่นะ นี่เห็นไหมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆตรงนี้เห็นไหมเดิมๆนะครับ พามาดูแล้ว เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อน เดี๋ยวมาดูจุดเม็ดอาร์คดู นี่คือสภาพรถนะของเขานะฮะ เนื้อตัว นี่ลูกค้าไปติดมาเพิ่มนะ เห็นไหมดูด้านข้าง ด้านท้ายนะครับ เห็นไหมดูปุ๊บ อ่า อันนี้อีกอันนึง อันนี้ผมลืมบอกเลย ลูกค้าไปติดโช้คกันด้วยดูดิ เห็นไหม ปกติเนี่ยมันไม่มีนะ แต่ตัวนี้เห็นไหม มีให้ พอลูกค้าเดินไปติดมาให้ ดูสิ ตัวนี้เห็นไหม ไม่มีนะ แต่ตัวนี้ลูกค้าไปติดให้นะ ดูเดิมๆทั้งนั้น มาดูเม็ดน็อตแต่ละจุด เห็นไหมเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์ค แต่ละจุด ร่อง แต่ละจุดน้ำฝน ไม่มีอุบัติเหตุเลย เห็นไหม ร่องแต่ละจุด เห็นแล้ว แต่ละจุดเห็นไหม ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เห็นไหมครับ น็อตแต่ละจุดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่ารถเดิมจริงๆนะครับ ดู liner เห็นไหมสะอาดสะอ้าน ไม่มีร่องรอยของการทุบหนักนะครับ เราไปดู ด้านขวากันต่อนะครับบอกเลยตัวเนี้ยยังเป็นตัวพิเศษนะ Black Edition มือหนึ่งเนี่ย เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะแต่ตอนเนี้ย เหลือ สี่แสนต้นนะครับบอกเลยถูกมากนะครับเดี๋ยวยังไงป่ะเดี๋ยวผมพามาดูภายในกันต่อนะครับตัวนี้นะฮะในส่วนของจุดเม็ดน็อตนะผมเปิดให้ดูทีละจุดเลยดีกว่านะครับนี่เลยตัวจุดเชื่อมต่อตรงบังโคลนหน้าเห็นไหม นะครับตัวนี้เห็นไหมสวยไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับ ตัว โครงสร้างหลักนะดูผมแกะให้ดูอย่างนี้เลย นะครับนะฮะเห็นไหมแต่ละจุดแต่ละจุดสดๆเลยแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเปิดไม่ดูครบไม่มีอุบัติเหตุนะรถคันนี้รับประกันจากศูนย์สยาม Nissan เลยนะบอกเลยของเรานะมีทั้งอุบลวารินแล้วก็มุกดาหารเลยนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่สาขามุกดาหารนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนจุดของเม็ดน็อตเชื่อมต่อเห็นไหมใสใสบอกเลยซื้อรถที่นี่นะนี่กออกป้ายแดงดูเห็นไหมติดกันลงกันรอยคือลูกค้าเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้แบบเดิมๆอ่ะคือเขาเขาเนี้ยบอยู่แล้วตัวนี้นะข้างในข้างในต้องบอกก่อนตัวจุดเด่นของ Black Edition นะคือเบาะคู่หน้าเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเป็นเห็นไหมเป็นลายเห็นไหมครับสวยงามนะฮะตัดเป็น two-tone นะครับเพื่อให้ลุคสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual ผมย้ำนะเป็นเกียร์ manual มีชุดแต่งให้รอบคันเดี๋ยวเราไปดูทางด้านขวากันต่อนะครับไป ในส่วนของ option นะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยมีมีจอมาให้แล้วนะจอเนี่ยจะเป็นจอน้อยๆประมาณสักเจ็ดนิ้วเลยนะครับบอกเลยว่าลูกค้าก็กดลงนะครับแล้วก็ถอยหลังนะครับมีกล้องถอยหลังชัดเจนแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างขับขี่ได้สบายจริงๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้จริงๆตอบโจทย์กับครอบครัวนะแล้วก็สายลุยด้วยโอเคเดี๋ยวไปต่อห้องเครื่องกันต่อครับอ่าฮะในส่วนของห้องเครื่องนะมาดูเลยแบบสดๆไม่ได้ลงไม่ได้ล้างอะไรฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าของเดิมเนี่ยลูกค้าเขาไปติดโช้คมานะนะครับตัวเนี้ยไขเพื่อที่จะติดโช้คเห็นไหมลูกค้าเขาไขอยู่จุดเดียวแต่ตัวเนี้ยเดิมหมายความว่าจริงๆอ่ะมันเดิมนะครับรถมันเดิมมากนะฮะแต่อันนี้ลูกค้าเขาไปติดโช้คมานะฮะเป็นไม่ต้องใช้ฝาค้ำไว้ไงลูกค้าไม่ต้องไปใช้แรงในการยกนะครับแล้วมาดูตรงนี้เห็นไหมจุดนะฮะแต่ละจุดเลยเห็นไหมน็อตเดิมเดิมนะครับเดิมทั้งคันผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปอ่ะคุ้มมากนะครับแล้วในส่วนของอัตราการเร่งเนี่ยคือคันนี้ค่อนข้างกระฉับกระเฉงเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยผมอยากให้ดูโครงสร้างนะว่าเดิมมากเลยนะครับดูเม็ดน็อตตัวสุดท้ายนี่ตัวนี้เลยตัวนี้นี่ข้างในนะครับ เห็นไหมข้างในเห็นไหมมันไม่มีการไขนะตัวเนี้ยมันไขออกมานิดนึงนะครับเพื่อติดโช้คเห็นไหมลูกค้าก็ติดโช้คมาใหม่นะฮะตัวนี้เป็นโช้คฝากระโปรงนะครับในส่วนของแผงกันความร้อนแบบนี้เลยนะครับรถปีหนึ่งเก้านะถามว่ารถกี่ปีแล้วยี่สิบ หนึ่ง สอง สามปีนี้เข้าปีที่ห้านะครับบอกเลยปีที่ห้าวิ่งอยู่ สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าคิดเอาแล้วกันวิ่งอ่ะปีละเฉลี่ยไม่เกินหมื่นอ่ะเอาตรงๆนะครับและดูแผงกันความร้อนนะครับออกป้ายแดงนะคันนี้ผมบอกก่อนนะตัว Navara เอ็น พี สามร้อย นะ สองจุดห้า นะครับตัว Black Edition นะเป็นตัวแคปนะยกสูงปี สองพันสิบเก้า ไม่เพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นออกป้ายแดง เจ็ด แสนเก้าหมื่น กว่าบาทเลยนะครับแต่ตอนนี้มาอยู่กับเราแล้วลูกค้านะฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะหรือไม่ก็ไม่ต้องให้อะไรผมเลยเอาบัตรประชาชนใบเดียวนะครับคันนี้ออกไปเลยนะตั้งหน้าร้าน สี่แสนห้าหมื่น ตอนนี้เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อีกรอบนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าลูกค้าถามว่าเฮ้ย สี่แสนสองหมื่น ถ้าสมมุติฟรีดาวน์เนี่ยมันจะอยู่ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่มันตกอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะฮะถ้า แปดพัน ต้นๆหาร สามสิบเนี่ยลูกค้าเนี่ยยังผ่อนไม่ถึงวันละสามร้อยเลยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาทซึ่งลูกค้าวันหนึ่งอ่ะทานข้าวสองมื้อก็เกินสองร้อยแล้วผมเชื่ออย่างนั้นแต่ลูกค้าเอาคันนี้ไปเลยนะได้รถสดๆสวยๆไปใช้เลยผมฝากด้วยนะครับกับเจ้า Navara เอ็น พี สามร้อย ตัวแคปนะ Black Edition ตัวตกแต่งพิเศษนะฮะในราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสาขามุกด้วยนะครับตรงนี้นะฮะไม่เพียง สามหมื่นเก้าพัน อย่าลืมมาจัดนะรถสวยอยู่ไม่นานนะบอกไว้เลย